สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราพามาพบกับคอนโดนะคะ อยู่ซอยสุขุมวิท 101/1 นะคะ เป็นคอนโด The Escape Condo ที่นี่นะคะจะมีทั้งหมด 6 อาคารนะคะ พิเศษสุดๆสำหรับโครงการนี้ก็คือเขามีที่จอดรถในร่มนะคะ 2 ตึกนะคะ มีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ จอดได้ถึงประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูส่วนกลางกันนะคะ ที่นี่นะคะจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีร้านกาแฟแล้วก็มีฟิตเนสสระว่ายน้ำรวมถึงสวนหย่อมให้เพื่อนๆได้ใช้ชีวิตอยู่ในที่นี่นะคะ ได้กันแบบสบายๆเลยจ้ะ สำหรับซอยสุขุมวิท 101/1 นะคะ เป็นทำเลที่มีศักยภาพมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สามารถที่จะเดินทางนะคะ ไปถนนสุขุมวิท ถนนศรีนครินทร์ หรือว่าจะออกทางลัดนะคะ ไปทะลุอ่อนนุชหรือว่าอุดมสุขได้สบายๆเลยสำหรับใครนะคะที่ต้องใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางเนี่ยที่เนี่ยก็สามารถที่จะลงสถานี BTS อุดมสุข หรือว่าสถานี BTS ปุณวิถีก็ได้นะคะ ใช้เวลาเพียง 5 นาทีก็จะถึงคอนโด และในอนาคตนะจ๊ะ มีสถานีรถไฟฟ้าสายศรีนครินทร์นะคะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วใกล้สุดๆเลยค่ะ ประมาณ 3 นาทีก็ถึงรถไฟฟ้าได้เลยจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันนะคะว่าเราอยู่ทำเลไหนตึกไหนไปดูกันค่ะ จ้าเอ ถึงห้องกันแล้วเดี๋ยวเราพามาดูห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นขนาดนะคะ 32 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วก็มีครัวแยกแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราพามาดูโซนครัวกันก่อนเลยจ้ะ มาถึงโซนแรกนะคะ ก็คือเป็นโซนครัวนี้ก็คือจะมีซิงค์นะคะ อ่างล้างจานให้เรียบร้อย และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้เราได้ built-in เตาไฟฟ้าตรงนี้ไว้ให้นะ พร้อมกับ hood ดูดควันนะคะเนี่ยมันจะดูดควันออกไปข้างนอกได้เลย ดังนั้น สายทำอาหารนะคะ ไม่ว่าเชื้อชาติใดนะทำได้สบายๆ มาพร้อมกับอะไรอีกหรือเปล่าคะ เราให้แม้กระทั่งตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟด้วยจ้ะ นี่เป็นโซนห้องครัวนะคะ โซนแรกเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันข้างในกันว่าโซนห้องนอนจะสวยขนาดไหน ไปค่ะ มาดูโซนต่อไปกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นโซนพักผ่อนนะคะ เราจัดไว้ให้แบบใหญ่มากเลยนะคะ มาพร้อมกับโซฟาอันใหญ่แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทีวีสมาร์ททีวี 43 นิ้วค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ work from home space ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะทำเป็นห้องพักผ่อนหรือว่าจะเป็นห้องทำงานตรงนี้ก็ได้นะจ๊ะ โซนต่อไปมาดูกัน เราจัดเตียงนุ่มๆไว้ให้เพื่อนๆนะคะ กับเตียง 5 ฟุต แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ built-in แน่นๆ แบบนี้เลย ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะปรับเป็นเตียง6ฟุตเนี่ยสามารถทำได้สบายๆเลยค่ะ เพราะว่า space ข้างๆเนี่ยเหลือๆเลยจ้ะ โซนต่อมานะคะ สาวๆต้องชอบแน่ๆเลย นี่เราจัด space ตรงนี้นะคะ เอาไว้เป็นโต๊ะแต่งหน้านะคะ หรือว่าโต๊ะทาผิวสำหรับสาวๆนะจ๊ะ เพราะตรงนี้ข้อดีก็คือมันจะมีแสงธรรมชาตินะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยหน้าเราก็สวยพร้อมไปทำงานแล้วจ้า โซนลับสุดท้ายนะคะ อันเนี้ยสวยมากๆเลย เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะ ก็คือระเบียงของเรานะจ๊ะ เอาไว้จิบชากาแฟตอนเช้าหรือว่าทานข้าวก็ได้นะคะ มาพร้อมกับวิวสระว่ายน้ำตรงนี้เลยจ้า อันนี้เราสามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ เพราะว่าวิวเราเนี่ยห้องเราจะไม่ได้โดนแดดเต็มๆนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถมานั่งแบบสบายๆชิลๆตรงนี้ได้ทั้งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยจ้ะ สำหรับโซนห้องน้ำนะจ๊ะเราได้กั้นโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แบบนี้นะคะ เวลาอาบน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะไม่กระเด็นออกมาข้างนอกเนาะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะเราให้พร้อมกระจกบานใหญ่นะคะ เราสามารถที่จะคนนึงอาบน้ำคนนึงมาทำธุระตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะคอนโด The Escape สุขุมวิท 101/1 นะจ๊ะ เพียงแค่มีเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป อายุงานมาแล้ว 1 ปีนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้สบายๆเลย ห้องนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 5,000 นิดๆเองค่ะ ถูกกว่าเช่าแน่นอน ใครสนใจนะคะ ก็คือติดต่อพวกเราได้เลยเช่า RARECONDO นะคะ เราจะขึ้นให้เลยทั้ง Facebook IG TikTok YouTube นะคะ แล้วก็ Line แอดนะคะ RARECONDO Line แอดนะคะ RARECOND แล้วเจอกันที่ห้องของพวกคุณค่ะ